พี่น้องครับ หัวใจสำคัญของการเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน นั่นก็คือการที่ฮักธรรมชาติส่วนหนึ่ง แล้วก็พยายามคิดหา สรรหาสิ่งที่คนเฮาบริโภค นิยม แล้วก็ดูแลง่าย หลักการการเฮ็ดก็คือปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนี่แหละครับ หัวใจสำคัญการเฮ็ดเกษตรผสมผสาน ซึ่งแปรสภาพจากแนวคิดตั้งแต่ก่อน พ่อแม่พาเฮ็ดพาทำมา โพนหน่วยหนึ่งปลูกบักพริก ปลูกบักหุ่ง ปลูกผักปนกัน ก็จะกินจนแล้วแล้งนะครับ กินจนแล้วแล้ง หลังๆ มาเริ่มวิวัฒนาการมาเฮ็ดการเกษตรแบบเชิงเดี่ยว ก็คือปลูกพืชแนวเดียว มี 10 ไร่ก็ปลูก 10 ไร่ ก็เฮ็ดให้ต้นทุนแพง ต้นทุนสูง แล้วก็ประสบปัญหาขาดทุน ถ้าปีใดฝนแล้งก็บ่ได้ผลผลิต แต่ถ้าเฮาเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสาน มีทุกอย่างอยู่ในสวน แม้แต่แนวอยากแนวกินหรือไม้ยืนต้นจั่งซี้นะครับ ให้เฮามีไว้ ก็สิเฮ็ดให้ความอุดมสมบูรณ์กับความสมดุลของธรรมชาติมันเกิดขึ้น มันมีหลากหลาย ผักหวานน้อยก็แตกยอด เริ่มแตกนะครับ ต้นน้อยต้นใหญ่ปลูกปนเปกันไป อันหนึ่งเบิด อันหนึ่งยัง การเฮ็ดเกษตรแบบผสมผสานนี่ ถ้ากล้วยเบิด เฮาก็ยังมีผักหวานพอได้เก็บ ผักหวานเบิด ผักหวานเบิดบ่เป็น เพราะว่าอายุเพิ่นโดนหลายปีแล้วก็ บักหุ่งจั่งซี้ปลูกไว้นะครับ ต้นหนึ่งส่ำนี้นี่ก็ตำกินบ่เบิด แจกพี่แจกน้องได้กินพร้อม เหลือก็ได้ไปขาย หน่วยสุกหน่วยเหิมเพิ่นได้ไปขายนะครับ เพราะฉะนั้นการเฮ็ดเกษตรผสมผสานจั่งเป็นสิ่งที่ดี และก็เป็นทางเลือก เป็นเกษตรที่ยั่งยืนนะครับ การเฮ็ดการเกษตรที่ยั่งยืน พ่อแม่พี่น้องหลายผู้หลายคนกำลังหันมาเฮ็ดการเกษตร สิเริ่มต้นแบบใด บ่ยากครับ มีที่หน่อยๆ ก็เริ่มต้นได้ เริ่มจากข้างเฮือนข้างซานก่อนเด้อพี่น้อง เฮ็ดพืชผักสวนครัวสวนหย่อม ปลูกพริกบักเขือปนเปลงไปให้ได้เก็บกินทุกมื้อทุกมื้อ วิถีชีวิตประจำวันเฮา อย่าสิไปซื้อแต่นำตลาดหลายนะครับ บักพริกต้นหนึ่งปลูกไว้ได้เก็บกินอยู่ตลอด บักเขือสองต้นปลูกไว้ได้ต้มได้ซุปได้กินเป็นผัก มีสู่อันสู่อย่าง หัวไฮ่ปลายนา คันแทก็อย่าไปเฮ็ดคันแทน้อย เฮ็ดคันแทใหญ่ๆ ปรับพื้นที่ให้มันมีพื้นที่ปลูกต้นไม้ได้ ปลูกพืชผักไว้ได้ มันก็เป็นการเกื้อกูล เกื้อหนุน นะครับ นอกจากเฮาสิเฮ็ดข้าวอย่างเดียวแล้ว คันแทเฮาก็ยังปลูกต้นไม้ได้ ในนาข้าวถ้าเฮาเฮ็ดน้ำบ่ท่วม เฮ็ดดีๆ นี่สามารถเลี้ยงปลาในนาข้าวได้พร้อมนะครับ มีแต่รายได้เกิดขึ้นเด้อพี่น้อง พิจารณาเบิ่งครับผม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ ผสมผสานครับการเกษตร กล้วยครับ เป็นผลพลอยได้ไปเรื่อยๆ ปลูกไว้นำข้างฮั้วข้างฮาว มีตั้งแต่สิ่งที่ดีเสริมเข้ามาครับ